อีนี่ซื้อหยังก็เฮ้อมิกเซอร์มันตั้ง
ดึงมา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 
อยู่เฉยๆลูกจะได้สวยๆ
พูดไปขนาดแล่นดอกมึงน่ะ
อันนี้แค่แท้เด้ค่ะพี่น้อง
แค่นี้
แล่นจับไปได้
แค่ 100% เด้ค่ะตัวนี้
จับบ่ได้ละปล่อยลงน้ำตะแลนมันมีหยัง
พอปล่อยนี่ว่าจับก็บ่ได้ บ่เล่นบ่เล่นหยอกหยอก แค่จริงๆ
แม่เขาก็ร่วงผมว่าหันคืออยู่เพียงเนี่ยบุญเลี้ยงพ่อว่าบางทีสุดท้าย
ของ
ปล่อยเจ้าหนังที่หุ่นมือเจ้าของ
โย่แหละ
ดูเอาเนียน
ของข้าเดี๋ยว
ถ้าเลยก่อน
ของ
เออเพียงหรอไหม
มาแข็งนอกเสียนะ
เปิ้นไปเอาเกลือมาให้ลูกเกลือทุกขวด
กำเกลือมาใส่ถ้วยมาเปิ้น
จะติงลูกจะติงจะติง
อย่าติงคิงค่ะเดี๋ยวจะเสริมสวยให้ค่ะ
ไอ้ห่า
เออจักสิเป็นอีใด
แนวบ่มัน
เดี๋ยวจมคาถากันเด้อ
ว่ามันขึ้นมานอนเทิงอันห้างที่ลื้อนี่พะเย
โอ้ยว่าเป็นหนูทิ้งว่ะ
จักแล้วเตียมันขึ้นได้แล้วเนาะ หอยต่ำค่ะเซียนค่ะ
ดึงเข้าไปเจ้าหน่ะดึงมันยัง
ต้นกินหัวกินหางมาแล้วว่าซั่นว่า เอิ้นสนกินหัวกินหางมาแล้วว่าซั่น ระดับนี้สนนี่บ่มียางถอยหลังเด้ค่ะพี่น้อง เรียนหญ้าอย่างเดียวปึ๊ด หนึ่งสองสาม
ไปรุ่นไปรุ่นเนาะ
บ่แล้วดอกพี่น้อง เอาตกลงมื้อเธอไปนำพี่บ่เนี่ย บ่ได้ไปดอกมันยากปานนี้
ยังก่อน
มื้ออื่นเธอไปบ่นี่มื้ออื่น
เจ้าก็โทษทางเมียข่อยอีกนะ
ไปที่ได้มาเดียว
มื้ออื่นเอา4,000
กูว่ามันต้องเรียกได้ไปบ่รู้ฟัง
ลูกน้อง ลูกน้องเฮ็ดเนี่ยนาอยู่อูดปูดอยู่ลูกพี่หายคิดรถเล่น
เนี่ย
มันไม่นวลหรอกมัน
ขี้เล่นแม่มึงติกูเสียวเนื้อไปส่งเขาว่าซั่นน่ะ
สองตัวสามตัวเว้ย ตัวสงกรานต์เฮ็ดพันเลยน่ะ
ยังสนเข้าจะเหมาะหัวจะเหมาะของเจ้า
พอแล้วนะเอกเจ้าควายแล้วนะ หลายคงควายแล้วลูก
เดี๋ยว
ไม่ต้องไปเท้าคนนั้นดอกเว้ยอีพอ ออกผู้หญิงบ่ง่ายกว่าจิ
มัน
อันนี้เด้อขันคนเขามีอย่าง
แต่มาเอิ้นแต่เอิ้นมาอยู่เด้ เว้าง่ายแล้วก็เฮ็ดเป็นเนาะ เว้าไป
จำเนี่ย4,000แทนแทงเขาไว้ให้สองตัว8,000แทงให้ตียิงนะ
ดีใจได้ออกจากบ้าน
มา
หาเรื่อง
เขาอยากไว้แล้วล่ะไม่ได้เลยนะ
โอ้ยมันมีหลายมื้อนั้นข่อยนั่งเงานอนเนาะโจกโต๊ะทวนเนาะข่อยคุณโคตรแม่แล้วเหรอ
มันจมบอกเฟซมันมาอั่นบ่อยากร่ำอยากรวยซั่นพ่อใหญ่แอ
เออแต่ผมจะเห็นกันแล้ว
นี่เนาะเอ้ย ไปแล้วล่ะ
คือเจ้าของโคตร
คือไผ
ผู้ชายมาก
โอ้คือผู้ใหญ่ชาติ ผู้ใหญ่นายกชาติ
อืม เนี่ย
<laughs> ถ่ายก็ดีเด้บัดติ
ยังบ่ปะน่ะฮะ
เปลี่ยนให้เบิดเลย
สั่นโพดเสียกน่ะ
อ๋อครับ
แม่น
เฮ็ดไม่หมดละคุ้มแล้วนะ
เฮ็ดเลยแล้ว เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
ช่วยเฮ็ดให้
จากไปบ้านไหนบุ
จ้างเขา ทักมาให้
แต่มันบอกกะบางอย่างมันเดียว
อีหลี
อยู่บ้านมันเดี๋ยวไปเห็นควายบ้านเนาะ
มันแม่นอยู่แล้วบ้านเพิ่นก็ควายตัวทำลิงนี่เนาะ
เออ เพิ่นบ่ได้ฮู้ว่าควายอยู่นี่ตัวทั้งสร้างเนาะ
ควายหรือกระปูซั่นจ้ะ
แล้วเปลี่ยนเขาอีนี่ให้ในเพียงล่ะ
ใหญ่
นี่
ไอ้เบิร์ด ที่ใดนั่นเว้ย
เนี่ย
โอ้ยมันเก่ง
ไอ้กวาง
มันเค็งวะ
บ่เก่งเด้อ
ว่าตัวนี้
อ้าวเนี่ย
อีไงน่ะเค็งอ่ะ นั่นน่ะ
ว่ารุ่น
แม่บ่
เอาเกลือใส่ดังให้แหน่
เอาดูมา
โอ๊ย กูมาสั่งเถอะเนาะบัดนี้
มาอีหลามาเอาเกียร์ให้ดังได้เฮ็ดเดียวเดียว
<laughs> โอ้ยกูสั่งเลย กูมาสั่งเถอะเนาะ
อยู่ไว้แก
มันก็พอได้หัวย้อนอยู่เด่นมาก็ได้
อยู่เหรอเด้เนี่ยเดี๋ยว
เห็นบ่เห็นหน้าถอยหลัง
มันมา
ออกข้างบ่
โดดลงๆเหรอ
ไปแล้วข้างแล้วยังไม่ยังบ่
แค่แท้บ่ตั้มบ่สนดอกเว้ากันนะจะลองปล่อยมันเบิ่งดูซั่น ว้าจนกูเจ็บท้อง แค่แท้ๆแล้วซั่นเจ้าลองปล่อยมันเบิ่งดูซั่นว่า
ไป
จับมันได้บ่
สิจับได้บ่
พอก่อน บ่เก่งหรอกครับ
เข่งบ่
บอกคนอยู่เดี๋ยวแต่ว่าสายก็เพราะเก่งเก่งแม่มาจากผม
อี
มันสิกินเนื้อมั้ง
เดี๋ยวครับ
เออ
นี่มัน
ย่อย่อย่อ
ไม่ยากกว่านั้นเลยน่ะ
อันนี้ชมพูค่ะชมพู
กินเนื้อกินเนื้อ
นิ่ง
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ โอ้ท่านเสีย เตามิดมาท่านแล้ว
ชมพูค่ะ ต้องส่งเสียงนิดนึงค่ะ
โอ
แต่ห้ามตีค่ะ
้
เกาเกาเกาลูบไป
หมดกินเนื้อนะผม
สาวน้อย
นี่ล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สาวน้อยโอ้ยสนเขาแล้วเป็นสาวแล้วอีหล่ะ
ก็จะตาบ่ตีหรอกเด้อ ตีดอกเด้อ ปล่อยหมอกเลย
แน่อีก
เดี๋ยวตัวรอไฟต้องพูดเรื่อย
โอ้ย มาสั่งเถอะเนาะ
เรียกว่าอีหลาอีครับเดี๋ยวมันเหยียบมันอยู่มันเนื้อเลยล่ะ ส่วนเสียบมันเก่ง เดี๋ยวหลังเพียงโทษยาวที่เมียก่อนทำ
มันออกก็น่าอันน่ะแสดง
รู้ตัดออกเลยนะ
เอาน่ะ
เอาออกแล้วน่ะ
เอาออกรถเออ
ขอย่านวะ
นั่นละตัวนี้ว่าเจ้าหูดอกเลยน่ะ เวลาเอาไปลงน้ำมันฟันหัวดังแค่เรื่องเป็นแมวเว้ย
ก็แล้วผ้า
เอาออกรถ
ออกวันนี้แข็งคอในเอแทนมันนะ
ว้ายบ่แม่นหมาเนาะ
เอา ผมไม่ได้ว่าได้ก็ว่าอยู่เลยนะเอ
นี่หูดอกออกไว้เขาบอก
สาเหตุมาจากบักกะลิงว่าติ
นี่มันกระป๋อนมันน่ะ
นี่เขาควร
ใหญ่ปานใด
ก็จะมันหลัก
สายย่อค่ะ พี่ละเสียดายตัวมันตายนะ
มันก็รีบโดนมันแล้วเห็นไหนแล้วมันตาย บ่คืนเลยเนาะ
มันจะฟันเขาจะฟัน
เพราะอย่างแรงเงียงแรงเงียงหมอน้อยว่าโอ๊ยมันไม่รอดหรอกตั้มมาตั้งนะ ขึ้น ก็ได้ปล่อยไว้2 ชั่วโมงบ่รอดอีก เพิ่นก็จะขึ้นผมเขาที่สันนิษฐานน่ะ
เออ
เขาก็จะลุกขึ้นนั่นแล้ว
ขาวิดดินไว้
ขาวิดินหัวสักลงอ่างน้ำแล้ว
เออ
มันตัวใหญ่แต่มือเหืองหรอขวดอ้อมป้อมในอ่างน้ำพอดีไหม โอเคเราเอาซื้อมาไหม
แม่งอีเก่ง
วาสนามีเท่านั้น
ดินบัวบะบัวบะ
ต้องเนี่ยรถเที่ยวลงทุกมือเขา
เป็นซีดฉีดตัวใดก็ ตั้ม
เอทูเมียนกับวีเซปตอนครับ วีเซปตอน5 dd เอทูเมียน2 cc จบเลยถ้าจะให้ดีดีเซปตอน10 cc เลย มันจะเยอะไปไหม ไอ้ที่เขาใช้บอกว่ามันเยอะไปคือมันอย่างก่อนมันแพง
อืม
เอาประหยัดแล้วว่าผมใช้แห้ง10 cc เลย เอาให้ดูเดี๋ยวเลย ก็ต้องมาฉีดทับฉีดยังที่หลัง ทั้งหลังชืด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 
ไปตัดต่อตานะ
ไม่เราบอกครับอายุของเขา อ้วนครับแล้วนะ
ก็
แต่มันไม่ค่อยใกล้กินหญ้าแล้วเขา
เออ
ก็จะเขามันอยู่คอกกลางเขาจะเขาวื้อให้ซื้อกับต่อยที่นะครับ ไปตัวแจกครับ แต่ว่ายังไม่ขึ้นกับเอาไปให้กินอยู่ อ้าวพอแล้วล่ะ โอเค
ไอ้นี่ดู
ประมาณเยอะ
กว้างหน่อยกว้างหน่อย
เอ้ยอีนี่สิบ่ผูกว่าเขาออกก้อนอีหลีติตำ
ดูแล้ว ว่าเป็นยัง
หืม
เดี๋ยวคนก็ออกเลย
ดูคุณเอาออกคนเลย
ที่ว่า ที่ว่าคือว่านมมันไข่มันกับแมนอีหลีเด้นี่
มันขึ้นครับ ตัวคุณเราออกก้อนอ่ะตัว
อีแม่ใหญ่น่ะ
ไงครับมันนมพันท้ายมันขาดแบบมันออกรถไปไม่เข้า
บ่ เสร็จสรรพเรียบร้อยสวยงามหรูหราหมาเห่า
นอน พ้น
ก็ถาสนเขาสนเองก็ได้นะอย่างเงี้ยนะ
อย่าเถอะ เว้าไป ถ้าเฮ็ดเองได้มันก็เฮ็ดทนตัว โอ้อีหล่าคือสวยแท้วะหน้าตา อันตัวอัน